คลิปนี้ให้ดูการทำงานของกาวานานะครับ กาวานามันทำงานอย่างไรถ้ามันหมุนเร็วขึ้น นี่ครับ มันหมุนเร็วขึ้นตัวนี้มันก็จะเหวี่ยงออกนะครับเนี่ยนี่ตุ้มสองตัวเนี่ยครับ มันก็จะเหวี่ยงออก เมื่อยิ่งยิ่งรอบสูงเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่นะครับกาวานาก็จะมีแรงดันมากเท่านั้นนะครับเราจะเร่งได้เราต้องดึงสปริงให้ชนะแรงดันของกาวานาเครื่องมันถึงจะเร่งไปได้นะครับเวลาเราตั้งกาวานาเราจะต้องตั้ง ตั้งให้ตัวนี้มันมาสัมผัสกับตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวตัวตัวขากาวานาที่จะไปดันกับตัวเร่งนะเนี่ย เราจะต้องให้ตัวนี้มายันเนี่ย เนี่ยมันต้องมายันตัวนี้ไว้นะครับ เวลารอบเบามันมันก็ยังไม่มีแรงนะ ในเมื่อเครื่องติดรอบเร็วสูงรอบสูงขึ้นเนี่ยมันก็มีแรงดันมากมันก็จะดันให้ตัวนี้ ไปดึงให้ลิ้นเร่งมันเบานะครับเนี่ย ถ้าตัวนี้ห่างมาก โอกาสที่มันเร่งก็จะมีมากกว่านะครับ